สวัสดีค่ะ วันนี้ก็แม่จะพามาชมนะคะทุกคน นี่ก็ที่คลิปที่อยู่บ้านเรานะคะทุกคน นี่เราก็มาพร้อมกันทั้งหมด 5 คน เป็น 6 คนรวมกับหลานน้อยอยู่ข้างหน้านะคะทุกคน อันนี้คือ ชื่อ เวียงเมืองนายนะคะ ทุกคนที่ลาดฉานนะคะ ที่เมืองนาง12นั่นเอง ทุกคนที่ให้ดูเมื่อกี้คือเป็นในเมืองเลยนะคะ ทุกคน และเราก็กำลังจะไปน้ำจ่าง จากเมืองนายไปน้ำจ่างก็ไม่ได้ใช้เวลานานขนาดนั้นนะคะ ทุกคน ประมาณ ถ้าขับรถเก๋งก็ประมาณ 1 ชั่วโมงกว่านิดๆนะคะ อันนี้ก็คือในเวียงเลยนะคะ ทุกคน และเราก็จะออกจากเวียงแล้วนะคะ ซึ่งบ้านเราเนี่ยคือวัดเยอะมากๆ วัด ที่มี เจดีย์เยอะๆ เขาเรียกว่าเจดีย์28นะคะ ทุกคน นี่จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือที่ลาดฉานนะคะ ชื่อเมืองก็คือเมืองนาย หรือว่าเวียงนาง12คือประวัติถ้ำนาง12นี่คืออยู่บ้านเราเลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เป็นเจดีย์ที่เก่าแก่มากๆอย่างนี้ก็คือเยอะมากๆ เยอะจริงๆ อันนี้จะออก ไปทางทิศเหนือของในเวียงแล้วนะคะ ทุกคน และเราก็ มุ่งหน้าไป นี่นะคะ เขาก็จะเปิดร้านใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ ทุกคน ตามข้างทางนี้นะคะ ทุกคน ก็จะมีบ้านไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็ มีเขาเรียกว่าหนองน้ำหรือน้ำหนองเนี่ย ยังไม่ทันมาเท่าไหร่ทุกคนมาเจอวัดอีกแล้วนะคะ คือ ก่อนจะออกในเวียงมาเนี่ยคือวัดเยอะมากๆนะคะ ถ้าใครได้มาเที่ยวบ้านเรานะคะ ทุกคน กลับมาไหว้พระนี่นะคะ อันนี้ก็ให้ได้ชมธรรมชาตินะคะ ทุกคน เพราะว่าตอนเช้าประมาณ 6:30 7 โมงนะคะ นี่ถนนหนทางก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนจะประมาณนี้ ก็ดีอยู่นะคะ ซึ่งคนขับก็คือหลานชายของเรานั่นเอง ซึ่ง <laughs> ที่เห็นผมมัดจุกอยู่เนี่ยก็คือหลานสาวนะคะ ทุกคน วันนี้เราก็ให้หลานชายเราไปส่งนะคะ นี่บ้านเราเนี่ยคือที่เขาขับรถเครื่องนั้นนะคะ ทุกคนข้างหน้าของรถเราเนี่ย เขาก็จะตั้งของใส่ของเยอะแยะนี้จะมาขายที่ตลาดเนี่ยนะคะ นี่บรรยากาศดีมากๆ เพราะว่าหลังจากฝนตกแล้ว ธรรมชาตินี่สวยจริงๆนะคะ ทุกคน นี่ก็กลับมาเห็นเราอีกละ <laughs> ระหว่างเรานั่งรถอยู่นะคะทุกคนเราก็เมาส์กันใหญ่เลยนะคะ จะมีพี่สาว แล้วก็มีพี่สะใภ้นะคะ หลายคนเลยถ้าได้มาเจอกันเนี่ยนะคะ ทุกคน คือหลานสาวตัวเล็กของเรากับแม่เขาก็อาจจะเป็นห่วงมากๆว่าเอ๊ะเขาจะเมารถไหมนะคะ ทุกคน ซึ่งพี่สาวเราก็ตื่นเต้นมากๆ นี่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 เธอถ่ายตรงนี้เลยวิวสวยมากเธอเห็นไหม ถ้าเธอมาตอนที่ข้าวที่เขาปลูกใหม่ๆที่มันเขียวนี่คือโคตรสวยเลยนะรู้ไหมพี่เราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าพี่เราอยู่ที่บ้าน แต่เรามาเพราะว่าข้าวจะออกรวงแล้วนะคะทุกคนเขาเรียกว่าข้าวมันมีออกรวงประมาณนั้นแหละ นี่นะคะ ส่วนคนนี้ก็คือพี่สาวเราเองค่ะ พี่สาวเราก็จะเขินกล้องนิดๆนะคะทุกคน ซึ่งเราตื่นเช้ามาวันนี้ ก็คือจะหน้าบวมๆหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนเย็นนั้นกินเยอะมาก ให้ได้ชมเนี่ย มาเจอวัดอีกแล้วนะคะ ทุกคนมายังไม่ถึง10 นาที นี่นะคะ เจอวัดอีกแล้วค่ะ ซึ่งชื่อของวัดก็มีเยอะมากๆนะคะ ทุกคน เจดีย์เก่าแก่นี่คือเยอะมากๆ ถ้าแบบว่าที่พม่านี่ถ้าแบบว่าบ้านเมืองสงบเนี่ยนะคะ ทุกคนเขาอาจจะเข้าไปเที่ยวกันเยอะมากๆนะคะ อันนี้ตอนเช้าเลยนะคะ ทุกคนเช้า 7:30ดูสิ ตามภูเขาเงี้ย มันก็เหมือนจะมืดๆแต่ก็บรรยากาศดีมากเนี่ยรถก็จะไม่ค่อยมี อันนี้ก็ออกจากเวียงแล้วนะคะ จะมีเขาก็จะทำไว้รูปบัวอยู่ข้างทางนะคะ ลักษณะเป็นหลอกบัวนะคะ ทุกคนนี่ ในนานะคะ ทุกคนเนี่ย สวย มีต้นกล้วย มีข้าว มีข้าวโพดเนี่ยนะคะ ทุกคน เขาก็นิยมกันปลูกข้าวโพดมากๆนะคะ ทุกคนได้ราคาดีนะคะ ถ้าเวลาขายนี่ได้ราคาดีมากๆแล้วก็ตรงนี้จะมีอีกจุดหนึ่งนะคะ ทุกคน ที่นี่ก็พี่ให้พี่สาวถ่ายนะคะ ทุกคน ดูพี่สาวเราถ่ายนะคะ ทุกคน ได้ครึ่งครึ่งกลางๆ อันนี้คือให้พี่สาวถ่ายค่ะ มือก็จะสั่นหน่อยๆนะคะ เพราะว่าพี่เราอาจจะไม่ชินกับถ่ายแบบนี้แบบนี้อย่างนี้นะคะ เราก็ไม่ได้ว่าเราเก่งนะ เราก็ยังไม่ดี คือธรรมชาติหรือว่าสวยตามภูเขาเนี่ยคือดีอะบรรยากาศดีมากๆ เดินทางก็ไม่ได้ไกลอะไรมากมายนะคะทุกคน เราเมาส์มอยกันไปแป๊บเดียวไปถึงน้ำจางแล้วอ่ะ ซึ่งตอนนั้นแม่ไป เข้าโรงพยาบาลที่โน่นนะคะทุกคน ระหว่างนี้นี่ตรงนี้เนี่ยชอบมากๆบรรยากาศคือดีแล้วก็เห็น ธรรมชาติที่เขียวสวยแล้วก็มีหมอกด้วยนี้นะคะทุกคนจุดนี้คือเราชอบมากๆเลย จะมีรถต่างของอย่างเงี้ยนะคะรถขนของก็จะมาบ้านเราบ้าง ขึ้นลงน้ำจางจะไปลางเครือเมืองนายเมืองนายน้ำจางบ้านเราก็คือน้ำจางนั้นบ้านเราก็คือน้ำเมืองนายนั่นเอง นี่นะคะทุกคน ซึ่งตื่นตาตื่นใจอยู่พอสมควรนะคะทุกคน เพราะว่าเรากลับบ้านตอนนั้นเดือนอะไรนะเดือนตุลานะคะทุกคนตุลาก็ยังมีฝนบรรยากาศก็ยังดีไม่ได้ร้อนนะเนี่ยเขากลับตรงเนี้ยข้าวโพดตรงเนี้ยมันแห้งแล้วเขา เอาได้แล้วนะคะทุกคน นี่พี่เราก็ว่า เราก็ถ่ายมุมซ้ายมุมขวาแล้วก็อยากได้หมด แปลว่าเอาแต่ว่าถ้าเราทำแบบนี้มันก็จะ กิ้งไปกิ้งมาอย่างเงี้ยนะคะทุกคน เพราะว่าเรานั่งอยู่แคบทางซ้ายเลย ได้เห็นธรรมชาติแบบนี้ก็ดีมากๆแล้วนะคะทุกคน กว่าจะไปถึงแม่ใช้เวลาประมาณเนี่ยมาเห็นฝูงวัวเขาเลี้ยงวัวนะคะ วัวของเขาก็โอ้โหเขาเลี้ยงเยอะมากๆนะคะทุกคนถ้ารอบนอกของในเวียงเนี่ยเขาก็จะเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย นี่นะคะทุกคนตรงนู้นก็จะมีหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะทุกคนชื่ออะไรไม่รู้นะคะทุกคนจะอยู่ตรงนั้นอาจจะมีบ้านไม่เยอะนะคะแต่เขา จะเป็นหมู่บ้านของเขาเลยนะคะ อาจจะเป็นเนี่ยทางเข้ามันจะเป็นแบบนี้นี่ร้านค้าของเขาก็จะเปิดแบบนี้นะคะทุกคนเนี่ย เขาก็จะทำไว้ข้างทางอย่างนี้นะคะทุกคนใครที่ เดินทางไปมาเขาก็จะมาแวะกิน นะตรงนี้ตรงนี้อย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีร้านอาหารอยู่ข้างทางอยู่เยอะเลยนะคะทุกคน เพราะว่าการเดินทางเนี่ยเพราะว่ามันมีทุกวันอยู่แล้วนะคะ นี่ที่เขาขายอะไรก็มีเยอะนะคะทุกคน เดี๋ยวภูเขาตรงนี้สวยแล้วก็โฟกัสภูเขาตรงนี้เลย คือสวยเนี่ย สังเกต ถ้าที่พม่าเนี่ยเขาจะ ทำเป็นตึกใหญ่ๆเลยนะคะทุกคนแล้วก็โล่งๆแล้วก็วางของขายข้างในนะคะ นี่ภูเขาตรงนี้เขาบอกว่า ตรงนี้สวยนะ เข้าไปข้างในจะมีหมู่บ้านอีกนะคะ ทุกคน แต่ว่าเราไม่เคยเข้านะคะ ข้างหน้าเนี่ยเขาก็จะทำค่ะ จะมีเครื่องอะไรหรือว่าเครื่องไฟฟ้าอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน เขาก็จะขายออกมาขายติดถนนเลย และแล้วนี่ก็เราเข้าไปเขตน้ำจางแล้วนะคะ อันนี้เขาขายผลไม้เยอะเลย ถึงน้ำ